โอ้บุดาหอยในกระติกบุดา ขาวล้นอยู่บุดา ตัว เห็นไหมครับพี่น้องในนั้น หอยอยู่ใต้กระติกนะครับ ชมป่านะครับ นี่ครับ
มีป่าอยู่กินเหรอ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็อยู่คือเก่าแล้วครับเขื่อนอุบลรัตน์ อยู่ทางโซนบ้านดอนกอกเนาะมื้อนี้กำลังสิลงน้ำกันนะครับ นี่นะครับพี่ก๊อฟสายซุ่มครับผมแล้วก็นี่ครับสายเรือสายบอยนะครับผู้ใดสิมาใส่บริการมาได้ครับผม ออกเรือครั้งละ500 บาทนะครับ เทียบพร้อมสิออกเลย
บอกเบอร์โทร
ทางเบอร์โทรยังก็
093
093
004
004
5032
5032ติดต่อได้เลยครับตามที่เบอร์ที่อยู่มองข้างล่างนี้นะครับผม
เฟซกับเป็นเฟซบอยคนแพ้เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม
บอยคนแพ้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับถ้าเป็น Facebook นะครับ
คนแพ้คนแพ้
<laughs> คนแพ้บ่
แพ้
บอยคนแพ้นะครับผม กับมีฮอตคาราโอเกะครับอยู่กุละกันผู้ใดมักร้องเพลงนะครับ <laughs> มาใส่บริการได้เลยครับ มื้อนี้มานำกัน7 คน7 ถึง 8ครับครับ
ไอมา7 คนวัน
ไอมา7 คนนะครับมื้อนี้เรือออก2 ลำนะครับสีพากันปูนได้ยินว่า เมื่อวานนี้ ยิ่งกันไปเป็น10 ก็ตัวมื้อนี้สิเข้าไปเบิ้งครับสะพานขาวไปยังไงกุละทางบ้านน้องไข่นนท์เบื่อครับ
ปันนี้
อ่ะลุยครับผม ส่วนสิครับเรือมาหอดกะแล่นเรือประมาณจัก3 ชั่วโมงนี่แหละครับ <laughs> เนี่ยครับไม้ของเขา โอ้ปลามันจะหลับตายครับผมนี่ ไต่น้ำนี่แมนเบิดเลยปลาครับ ปลาข้างอย่างมองนี่เป็นลำเซินครับนี่โอ้ปลาขึ้นลำเซินนี่คือคักแต่ว่าเห็นปะ เนี่ยมองนี่เป็นลำเซินขึ้นไปปูนทางบ้านไอ้ยังไงมองนี่เป็นบ้านน้องไข่นุ่นครับบ้านไข่นุ่นหรือบ้านไข่นุ่นนี่แหละ ขึ้นครับผม สิพาไปลงไปเบิงวันใส่สำไรแต่จากสายตาที่เบิงจากมองนี่เนี่ยผมก็ว่าจัก3 เมตรนี่แหละครับ
3 เมตรเดียวไม่เห็น
<laughs> 3 เมตรเดียวเห็น เอาลุยลุยครับพี่น้องลุยลุยบัดนี้ลุย นึกว่าบ่แม่นปลาครับ ก็เลี้ยวเบิ่งแล้วเลี้ยวเบิ่งอีกอยู่ บ่ได้แถบปลาอีหลีครับพี่น้อง โอ้ ผมก็เบิ่งครับเบิ่งแน่อยู่ เอา โยกไปครับ โยกไป เดี๋ยวเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเห็นปลาบ่ นึกว่าบ่แม่นปลาเมื่อกี้นี่ บ่แม่นปลา ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว สิกลับแล้วล่ะครับ บัดทีนี้นะ คันว่าสิว่าบ่หมานก็บ่คือดอกครับ ก็พอได้ยิงกันผู้ละตัวสองตัวอยู่มื้อนี้ก็ได้ <laughs> ตะเว็นก็พุ้นละ สิตกดินคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ นี่ครับ ผลงานก็ได้กองเยาะอยู่นี่แหละของผม อ่ะ ว่ากันใหม่งวดลุ้นครับ เป็นไง ไม้ใหม่ <laughs> ไม้นี่ยอมแพ้ซะก่อน ถ้าน้ำลงครับ